สวัสดีครับนะฮะวันนี้ ผมจะมา เข้าสู่บทเรียนนะครับเป็นบทเรียน แรกนะฮะของ วิดีโอ Nepskin Presentation สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจ มันจะมีอยู่ด้วยกันก็คือนะครับช่องทางของการทำการตลาดเราจะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะฮะช่องทางการทำการตลาดจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ช่องทางครับนะครับแต่เราจะมาเริ่มต้นพูดถึง 5 ช่องทางก่อนช่องทางที่ 1 ก็คือ การขายปลีกครับ การขายปลีกผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะอย่างเช่นพวกเซเว่นบิ๊กซีโลตัสก็คือการที่นะครับมีร้านค้าจำหน่ายสินค้าและมีคนไปซื้อเนี่ยคือการขายปลีกข้อที่2ครับ คืออะไรครับ
ขายตรง
การขายตรงนะครับก็คือการที่มี นักขายคนหนึ่งฮะ จำหน่ายสินค้าหรือขายสินค้าให้กับคนซึ่งหน้าเนี่ยคือการขายตรงอย่างเช่นพวกขายพวกสาวมิสทีนสาวเอวอนเป็นต้นแบบนั้นนะครับและข้อที่3การตลาดเครือข่ายหรือการตลาดแบบ MLM นะครับ ในการตลาดเนี้ยเราจะมาพูดถึงกันแบบเจาะลึกลงละเอียดเลยว่านะครับมันคืออะไรทำไมมันจึงสำคัญ ต่อมาข้อที่4ครับ การตลาดแบบส่งตรงก็คือการตลาดที่ส่งตรงทางไปรษณีย์นั่นเองนะฮะ <coughs> ต่อมาข้อที่5การตลาดอะไรครับ
การตลาดออนไลน์ครับ
ใช่ครับการตลาดออนไลน์เนี่ยเป็นการตลาดที่ทรงพลังมากๆเพราะนะครับมันสามารถเข้าถึงได้เป็นเข้าถึงผู้คนเป็นจำนวนมาก ข้อนี้ครับคือ5ช่องทางการทำการตลาดหลักๆเลยในปัจจุบันนี้ และมีบางคนครับกำลังถามถึงการตลาดช่องที่4เป็นช่องที่6ใช่ไหมครับคืออะไร
MLM แชร์ลูกโซ่
<coughs> การตลาดแชร์ลูกโซ่หรือพีระมิด การตลาดประเภทนี้ครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่ามันคือสิ่งเดียวกันกับสิ่งนี้ คือการตลาดเครือข่าย MLM แต่ทางที่จริงแล้วมันไม่ใช่ครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ การตลาด MLM ครับเป็นการตลาดที่ถูกกฎหมายนะครับส่วนพีระมิดหรือแชร์ลูกโซ่เนี่ย เป็นการตลาดที่ผิดกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นข้อแตกต่างของพีระมิดและแชร์ลูกโซ่มันจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ตัวแชร์ลูกโซ่ <laughs> กับพีระมิดเนี่ยนะครับเขาพยายามพลางตัวให้คล้ายกับเราครับ เพราะอะไรเพราะว่านะครับ การตลาดเครือข่ายเนี่ย สิ่งสำคัญของการตลาดเครือข่ายคือมันมีสินค้าครับ ส่วนแชร์ลูกโซ่ ไม่มีสินค้า นี่คือข้อแตกต่างหลักๆนะครับของการตลาดสองประเภทนี้เพราะฉะนั้น การจ่ายรายได้ของแชร์ลูกโซ่เกิดจากอะไรครับคือการนำเอาเงินของคนใหม่ครับ มาจ่ายให้คนเก่า แต่มันไม่เกิดการซื้อซ้ำไง เข้าใจไหมเมื่อมันไม่เกิดการซื้อซ้ำรายได้มันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ในการตลาด MLM ครับ การตลาดประเภทนี้ คือรายได้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการซื้อสินค้าใช้ซ้ำตลอดต่อเนื่องของคนในองค์กร ต่อมา อีกแบบหนึ่ง แล้วการตลาด ขายตรงเนี่ยขายตรง มันเป็นประเภทเดียวกันหรือมันแตกต่างจากการตลาดเครือข่ายอย่างไร ขายตรง กับ MLM มันต่างกันยังไง ขายตรง การตลาดขายตรงมันเติบโตได้จากอะไรฮะ การขาย
การขาย
ในขณะที่การตลาดแบบเครือข่ายเติบโตจากอะไรครับ
อุปถัมภ์
การสอนหรือการอุปถัมภ์คนนั่นเอง นี่คือ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อน จบไปแล้วครับสำหรับบทที่หนึ่ง ลบแล้วนะฮะ ต่อมา เข้าสู่บทที่2นะครับ บทที่2ความ2คูณ2เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นสี่
2คูณ2เป็น4เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จในการตลาดเครือข่ายนะฮะวิธีการ เราจะต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ให้เกิดความเข้าใจก่อนเพราะถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้นะครับเราจะไม่สามารถที่อยู่กับธุรกิจนี้ได้นาน หลายคนจะออกไปนะครับไม่มีความมุ่งมั่นมากเพราะเขาไม่เข้าใจว่าเขาจะได้อะไรจากสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เขาจะต้องเข้าใจให้ได้ก่อนครับเกิดจากอะไร ทำไมจึงมีหมวด2คูณ2เป็น4เพื่อต้องการให้ทุกคนเห็นว่าธุรกิจเนี้ยมันสามารถมีพลังขับเคลื่อนของการ บริโภคสินค้าและการทวีคูณของคนในองค์กรและรายได้ เป็นยังไง มาดูกัน ตอนแรกทางเรามาดูรากฐานของธุรกิจเครือข่ายกันก่อน มันก็เหมือนกับธุรกิจทั่วๆไปครับแต่ธุรกิจเครือข่ายเป็นแบบนี้ มีผู้ผลิตใช่ไหมฮะสิ่งที่ผู้ผลิตพอเขาผลิตสินค้าขึ้นมาเขาต้องทำยังไง เขาต้องทำไงฮะ
ผู้ซื้อ
เขาก็ต้อง ส่งสินค้าไปยังพ่อค้าคนกลางใช่ไหม
ส่งสิ่ง
จากนั้นยังไงครับ หน้าที่ของการจำหน่ายสินค้าออกไปคือเป็นของพ่อค้าคนกลาง ส่งไปยังผู้ห้างร้าน จากนั้นห้างร้านก็ส่งถึงผู้บริโภค คุณเห็นอะไรไหม การที่นะครับผู้ผลิตส่งสินค้าไปยังพ่อค้าคนกลาง มันก็จะมีรายได้ส่วนนี้ ลงมาถึงพ่อค้าคนกลาง มันจะบวกสินค้าเข้ามาเรื่อยๆครับ เงินมันจะเพิ่มขึ้นสมมุติว่าสินค้าชิ้นนี้มีราคา สัก20 บาท สินค้านี้มีราคา20 บาทจากโรงงาน ส่งไปพ่อค้าคนกลาง บวกอีก20ไปวางในห้างร้าน บวกอีก20เท่าไหร่แล้วครับ มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมอีก20 20 20 20ผู้บริโภคต้องซื้อในราคาเท่าไหร่
80
80 บาทถูกต้อง นี่ครับคือความแตกต่างของการซื้อสินค้าตามห้างร้านทั่วๆไปแต่ถ้าเป็นในธุรกิจเครือข่ายจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ ผู้ผลิตจะส่งสินค้าโดยตรงไปถึงผู้บริโภคเลย พอมองเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้น ผู้บริโภคจะได้ประโยชน์ยังไงบ้าง เขาจะได้ซื้อสินค้าในราคาต้นทุน ที่สำคัญ
สด
สินค้ามีความสดใหม่เพราะส่งตรงจากโรงงาน เห็นความแตกต่างไหม นี่คือข้อดีของธุรกิจเครือข่ายเห็นไหมฮะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูรากวิธีการทำธุรกิจวิธีการส่งสินค้าทำยังไง การทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จเราต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนครับ อย่างแรกคือผู้ผลิตเขาจะส่งสินค้าโดยตรงไปยังผู้บริโภคถูกต้องไหมอ่ะ สมมติเป็น C1 แล้วกัน นี่คือ C1 คราวนี้ต้องทำไงต่อ คราวนี้ทำไงต่อฮะ C1 ก็ใช้สินค้าถูกปะ
ถูก
เมื่อ C1 ใช้สินค้าสินค้ามีความสดใหม่ คุณภาพดีกว่า พอมันเกิดผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้น
บอกต่อ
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 ต่อมา C1 บอกต่อไปยัง C2 โดยที่ C1 อ่ะ เห็นไหมไม่ได้เอาสินค้ามาขาย C2 เลย
หนึ่งหนึ่งวิหนึ่งวิ
แต่